สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจบ้านดวงมหาเศรษฐีทุกๆท่านนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาดูดวงประจำสัปดาห์กันนะคะ มีผลคลุมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ ดูในเรื่องของการเงินนะคะ ประจำสัปดาห์ เรามาดูดวงชะตาของ คนที่เกิดวันอาทิตย์กันก่อนนะคะ การเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในรอบสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ การเงินค่อนข้างที่จะ ขยับไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ มีเกณฑ์ได้โชคลาภ มีเกณฑ์ซื้อรถใหม่นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภจากการเดินทางนะคะ ท่านเดินทางไปไหนมาไหน ติดเลขทะเบียนรถไว้นะคะ จะนำโชคมาให้ท่านนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ต่อไปคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ ดวงการเงินของคนที่เกิดวันจันทร์ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ การเงินของคนวันจันทร์ค่อนข้างที่จะ ติดขัดนะคะ ให้ระวังเรื่องค่าใช้จ่าย คุมค่าใช้จ่ายดีๆนะคะ ระวังจะชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ อาจจะมีการแข่งแย่งผลประโยชน์ในเรื่องของตัวเงินเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็ มีอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องของผลประโยชน์เกี่ยวกับคนใกล้ตัว ญาติพี่น้องอะไรอย่างนี้นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ ต่อไปคนที่เกิดวันอังคารนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร การเงินของท่านในรอบสัปดาห์นี้ไม่ดีเลยนะคะ การเงินไม่ดี การเงินติดขัดนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ การเงินไม่คล่องตัวนะคะ ให้ท่านอดทนสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วจะผ่านพ้นไป หมั่นทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ คนวันอังคารนะคะ ต่อไปคนที่เกิดวันพุธนะคะ วันพุธกลางวันนะคะ ดวงการเงินของคนวันพุธกลางวันในรอบสัปดาห์นี้นะคะ การเงินของคนที่เกิดวันพุธกลางวัน ในรอบสัปดาห์นี้จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามานะคะ จะมีเงินเข้ามาให้ท่านได้ใช้ไม่ขาดมือนะคะ แต่ จะเป็น เงินที่ท่านต้องลงมือลงแรงทำด้วยตัวเองถึงจะได้มานะคะ ไม่ได้มีในเรื่องของ โชคลาภแบบฟลุกๆหรืออะไรอย่างนั้นนะคะ จะต้องลงมือทำด้วยตัวเองแล้วถึงจะได้มานะคะ ในเรื่องของการเงินสำหรับคนที่เกิดวัน พุธกลางวันนะคะ เงินที่ได้มานี้นะคะ ของคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ ก็ต้อง นำออกไปใช้จ่ายนะคะ ในการดูแลลูกหลานบริวารคนในครอบครัวด้วยเช่นกันนะคะ ถึงจะมีเข้ามาแต่ก็หมุนออกนะคะ สำหรับคนวันพุธกลางวันนะคะ ต่อไปคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ การเงินของคนที่เกิดวันพฤหัส ในรอบสัปดาห์นี้ต้องบอกว่า ขอแสดงความยินดีนะคะ กับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ รอบสัปดาห์นี้ดวงการเงินของท่านดีขึ้นแล้วนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ การเงินดีมีเกณฑ์รับทรัพย์ รับเงินก้อนโตนะคะ ท่านอาจจะได้ของขวัญของฝากของกำนัลด้วยนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัส ถ้าท่านจะซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงดวงให้ซื้อในสัปดาห์นี้เลยนะคะ คนวันพฤหัสนะคะ ฟังไว้นะคะ ถ้าจะซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงดวงให้ซื้อในรอบสัปดาห์นี้นะคะ แล้วท่านจะมีโชคนะคะ ต่อไปคนที่ เกิดวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ รายจ่ายของท่านค่อนข้างที่จะออกหลายทางนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ ทำให้การเงินของท่านค่อนข้างที่จะติดขัดนะคะ รายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะ ให้ทำบุญเสริมดวงหน่อยนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ รอบสัปดาห์นี้นะคะ ต่อไป คนที่เกิดวันเสาร์ วันเสาร์นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ มีเงินเข้ามาเยอะ แต่ก็ใช้จ่ายออกไปเยอะนะคะ โดยจะใช้ไปกับ ค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ ลูกหลาน บริวาร ลูกน้องนะคะ ญาติมิตรสหายนะคะ ค่าใช้จ่ายออกไปกับเรื่องพวกนี้หมดเลยนะคะ ถึงจะมีเงินเข้ามาแต่ก็มีออกไปนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ อีกหนึ่งวันเป็นวันพุธกลางคืนนะคะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืน สำหรับ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนดวงการเงินประจำสัปดาห์นี้ จะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ แต่จะยังไม่ได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ ระวัง บริวาร จะนำเรื่องเดือดร้อนเนื้อร้อนใจเกี่ยวกับการเงิน มาให้ท่านนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับดวงการเงินในรอบสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดในแต่ละวันนะคะ ให้ ท่านเป็นแนวทางในการ ดำเนินชีวิตในการคิดในการใช้จ่ายในรอบสัปดาห์นะคะสำหรับ คลิปนี้นะคะก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ และก็ผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายในเรื่องการเงินไปได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ